โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการไมโครเวฟอุ่นตัวเกาลัดคั่วนะครับผมที่ เป็น packaging มาเนาะ packaging มานะครับ อันนี้ผมก็ ทำให้ดูเลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวก็เราก็ใส่ตู้ไมโครเวฟเลยครับ นะครับผมใส่ตู้ไมโครเวฟไปนะครับผมปิดฝาก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ปรับนะครับปรับอุณหภูมิสูงสุดเลยนะครับกำลังวัตต์สูงสุดเลย แต่นะครับแต่ใช้แค่ 30 วิเอง 30 วิเองนะครับ เปิดแค่ 30 วิแค่ครึ่งไม่ถึง 1 นะครับ ไม่ถึง 1 เนาะ30 วินะเอาละครับ แค่เดี๋ยวนะ แค่นี้พอ อันนี้เลยมานิดนึงมาเนี่ย <laughs> ปรับมานะครับ ประมาณ 30 วิเนาะ30 วิ นะครับผม ให้มันอุ่น เดี๋ยวพองออกมาแน่นอนนะพองสวย แกะง่ายน่ากินแน่นอนครับ คุณลูกค้าครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะรอดู เอาครับ รอดูสักครู่นะครับผม รอดูสักครู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารอดูลองดูกันเนาะลองดูกัน ปึ๊บ30 วิ มาดูกันครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับโอ้โหพองมาเหมือนเดิมเนาะเพิ่มมาโอ้โหร้อนๆเลย ร้อนๆเลยนะครับ นะครับ ร้อนๆร้อยมันเย็นอีกนิดนึงแล้วก็แกะกินได้เลยครับนี่ครับมันก็จะพองมาอย่างสวยงามเนาะนี่นะครับ นะครับผมนี่ครับมันก็จะทำให้แกะง่ายขึ้นนะครับ แกะง่ายขึ้นนะครับผมเปลือกบางแกะง่ายขึ้นนะครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเวลาอุ่นเนาะอุ่นเกาลัดที่สั่งซื้อจากทางร้านเนาะโอเคครับ หวังว่าจะกินอย่างอร่อยเนาะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับ มีสารอาหารมีวิตามินแร่ธาตุเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ